โอ้ยทำไมตัวนายมันน่ารักตะมุตะมิจริงเลยเนี่ยไม
ชาร์กนาโด วันนี้จะเจ็บ
เฮ้ยอยู่ไหนยัง Winter Soldier กูอะ กูโมกูโมโนก็ได้ไหม หมัดยังยืด ไม่ต้อง reload ด้วยเนี่ย แยบหนึ่งแยบสองกูโมกูโมโนกูโมกูโมโนกูโมกูโมโน กูโมกูโมโน กูโมกูโมโน ดึง
Healer healer ฉันอยู่ไหน
โอ้ยเจ็บกูโมกูโมโนกูโมกูโมโนกูโมกูโมโน กูโมกูโมโน มึงต้องติดอยู่ตรงประตูนี่แหละต่อยแม่งต่อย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 หมัดยังยืดหมัดยังยืดกูโมกูโมโน เอาไอ้โดนจับแทน
ตายยากตายเย็น
เฮ้ยฟีบฟื้อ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 อุ้ย
โอ้ โอ้ย
กดไลค์ให้เธอ
กีกี ผมไม่ไม่ตายไม่ไม่ตายตีไม่ไม่ไม่ตายสักคนเลย
นี่ก็ดึกเร็วน้อง
เจ๋งเลยฉีด
ฉีดฟินฟินเลยอะโดนนายฉีดน้ำอัดหน้า
ชิว่าจะเลิกยุ่งกันได้ดีกว่า
เฮ้ยเข้าไปเข้าไปเฮ้ยโอ้ยจะตายเข้าไปเข้าไปเฮ้ยมันกดขี้ขวาได้รัวเลยนี่หว่าเข้าไปเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปเข้าไปเฮ้ยเอากูดบางจบเลยเข้าไปเข้าไปเฮ้ยว้าเข้าไปเข้าไป
โอ้
เข้าไปเข้าไปเฮ้ยโอ้โห
โดนตีโดนตี
โคตรแรงโคตรแรงฉันฟื้นฟูกูดก่อน อันติฉันทำอะไรได้ไม่รู้ว่ะ เข้าไปเข้าไปเฮ้ยกดไปก่อน คือเฮียอะไร
เพื่อน
อ๋อชุบตัวเองเหรอ ลังดักแด้
โอ้ยโดนดึงโอ้โหมันเปิดแบบเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณที่ชุบฉันเพื่อน
เอามันอ๋อมันชุบเหรอมันชุบหมู่เลยเหรอยิงแม่งยิงปิ้ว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 ยิงยิงโดนได้ไงไม่รู้
อืมอิ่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 ม
อ้า สวยสวย โอ้ยโดนกินโดนกินยังไม่เนแม่ เนไม่ดู โอ้ โอ้โดนทรมาน โอ้มันเอาปล่อยในตี้มันเลย แบทแมนแย่แล้วฟุบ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 แบทแมนโอ้โอ้
โว้โว้ กำลังมากำลังมา
แบทแมน
เฮ้ย
มาแหละทำอะไรอยู่
เพื่อนวางต้นไม้บังอ่ะไปไม่ได้
ฉันกันให้อยู่
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนทำฉันบักอ่ะฉันติดอยู่ต้นไม้
เฮ้ย I am Batman อ้า
เรียนจบยังใช่ไหมหรือเริ่ม
ช่วยด้วยเออ
คือเพื่อนเพื่อนมันขังใช่ไหมต้นไม้อะเมื่อกี้
แย่ละแย่ละ
มันแกล้งฉันน่ะนั่นแหละถมหน้าตายหมด
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเพื่อน ฉันเข้าไง
โอ้ย
ฉันโหดฉันโหดฉันเข้าแล้วฉันเข้าแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ฉันเข้าฉันเข้าโอ้ เพื่อนตายหมดเลย
ไอ้ไอ้กูดงูงูมันไม่ขังใช่ไหมในกำแพงนะ
I am Groot.
ที่รัก
โอ้ยโอ้ยขอ
เมื่อไหร่จะกดพิมพ์เป็นร้อยบอกให้กดให้กดไม่กดสักที
พิมพ์ตอนไหนวะ
นี่ไงไม่ไม่สนใจกันเลยอืมอืมอืมอ๋ออ๋อ
อ๋อ เอาเอาเอาน้อยใจเอา
เออจำไว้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 
ตา ย เก้
หลักแล้ว
เอ้าดีเลยได้เข้าทาง
มาฉันบอกว่ารักแล้ว
อ้าว
save เลย
ไม่ไม่ใช่ว่าบอกบอกว่าบอกว่าไม่อะ
ฉันบอกว่ารักแล้วฉันบอกว่ารักแล้ว
อ้าว อ้าว
ไม่มีคำว่าไม่สักคำนี่นี่มีหลักฐานด้วยฉันอัดวิดีโอไว้
อ้าว
ได้โดน
ขอร้องแบบ
เลย
ลบลบมันเด็กนี้เลยนะ
ฉันจะส่งฉันบอกรักแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
รักแล้วแล้วนายก็ตอบตกลงแล้วนายก็ตอบตกลงไอ้เขินจังเลย
ไม่เสียงมันดูตัดตัดไว้มันมันเหมือนมีมันเหมือน มัน เยอะ
เขินจังเลย
มันเหมือนมีมอไม้นะมันแบบ มันมันมันแบบเหมือนแบบบะ บะอย่างเงี้ยแล้วก็แบบบะละแล้วเนี่ยได้ยินอย่างนั้นน่ะตอนแรกอะ
ไม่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  ไม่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 ฉันบอกว่ารักแล้วนี่นี่เรียบร้อยโดนโดนโดน
โอ้ไม่
อืม
กล้า
nice ดูคลิปแป๊บ
โดนเกียร์โดนเกียร์
ไหนดูสิ อันนี้ไงนี่ไง
ไม่เอานายอัดอะไรไว้ด้วยเนี่ยนายอัดไว้เหรอ
มันเป็นบันทึกย้อนหลังไงเพื่อน
เอ้า ตายโอ้ไม่นะจะมีระบบนี้ทำไมวะ เอ้าดีเลยได้เข้าทาง เอ้า
ดีเลยได้เข้าทางเข้าทางฉันเลยเนี่ยอันเนี้ย
โคตรชั่วเลยโคตรแย่เลย
ดีเลยได้เข้าทางเลยเนี่ยเข้าทางฉันเลยเนี่ย แหลมแหลม
โคตรแย่เลย เออ
ฉันชอบนายมานานแล้วนะ แล้วนายก็ตอบรักฉันแล้วเขินเลยไอ้
เฮ้ย ไม่เอา
สภาพล็อกไปหลายรอบในสุดนายก็ตอบตกลงสักที
ไม่เอา
ไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้
มันเป็นแค่อุบัติเหตุ มันแค่เรื่องบังเอิญนั่นแหละ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
อ้าวตามหมดเลย
เคยได้ยินคำของชีฟูเปล่าเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง
เรื่องบังเอิญบางทีก็มีอยู่จริง
เฮ้ยมันอ้อมมาหลังมันอ้อมมาหลังด็อกเตอร์เซนด็อกเตอร์เซน
แล้วไหม
โดนกูเผาโดนกู burn โอ้ยมันเปิด ulti Cloak Cloak and Dagger Cloak and Dagger ต้องเฟี้ยววะ
มีคนมายื้อว่ะ
ซูเปอร์โนวา
เฮ้ยเพื่อนฉันเอาหมด
เกมหมดอ่ะซูเปอร์โนวา
สุดยอดเลยวะ
ไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ
ชิว
ulti ฉันหมดเลยอ่ะ
One eternity later.
เราให้ทีมเรามี
มันอยู่เยอะป่ะถ้าอยู่เยอะเราเปิดเลยก่อน
ulti สักคนหนึ่ง เยอะโอ้ยเยอะเลยเนี่ยผมว่าอูฟูอ่ะเฮ้ย
เปิดเลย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 
ปุ๊บลองผลไปก่อนเลย อุ้ยสี่จบฝาถู
ก็เฮียนะของกูเฮีย มาล้างซ้ายมาล้างซ้ายมาล้างซ้าย
อ๋ออ๋อ
เอาไอ้เฮียเตี
จบเลย
ๆเอ้า
ยกูหายด้วย
ulti กูหายเลยมันโย เค โย
โอ้
แม่ อุตส่าห์กูกูอุตส่าห์มาอย่างเท่เลยเข้าไปเข้าไปเข้าไปไปเข้าเข้า
กูจะ เปลี่ยนตัวเดียว
site เข้า site เลยเข้า site เลย ไม่ต้องมายิงแล้วฮิวขนาดฮิวยังเข้า site เลยทำไมแทงไม่เข้าเลยวะ
แทงเข้านะครับ
มึงช่วยไปตีให้หน่อยมึงยืนอยู่หน้ากูให้หน่อยโว้ยโอ้ไอออบากาโมโต
โอ้ นิดหน่อยนิดหน่อย โอ้แทงไม่เข้าเมื่อกี้
กำลังไปกำลังไปทุกคน
A few moments later.
เสียดายฉันชักกระดายืนเข้าไปข้างในวงข้างในไฟ
แทงไม่เข้าเลยแทงออกมา what the
อุ้ยไอ้เหี้ย
เดฮักมาด้านหลัง
กูโดน กูโดนวันด้าแม็กซิมอฟ
โอ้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 ฮิวไม่ทันนะเนี่ยฮิวไม่ทันเนี่ยโอ้ยตาลายเงาจนตาลายความรักไม่ตกใจว้าย
โง่ อ้าวไปหมดแล้ว
รอ regroup รอ
ตายแล้ว
regroup รอ regroup
เออตายในท้องเลย รู้สึกว่าเล่น sup จะไม่ work แล้วว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว sup สี่คนเลยเหรอกะเอาฮิวกันอย่างเดียวเลยดิ
อะไร อะไรอะไรอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยหายตัว
อ่ะติดสองตัวติดแล้วสองตัวติดแล้วสองตัว
โอ้ โอ้โอ้พี่ เดี๋ยวเดี๋ยว sup สี่คน damage สองคน damage ยังเรียกว่า damage สองคนไม่ได้ด้วยซ้ำเดี๋ยวไปเปลี่ยนตัวเดี๋ยวไปเปลี่ยนตัวเดี๋ยวมา
โอ้โห
เปลี่ยนตัวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอเคเยี่ยม
โอ้ยน้ำแตก
โอ้ ย
เก็บกอบฟันชื่อ
ไม่ได้วะ
สิ้นหวังวะ
เออสิ้นหวังแล้วตอนเนี้ย <laughs> ความสิ้นหวังมาเพราะความยอมแพ้เว้ย
มันกัน
เป็นไฟกับน้ำแข็ง
มันกดที่ฉันที่เป็น
ขอสักหยอด
ยามียามี
นี่จะมีนี่นี่ว้า <laughs> ยามียามี
นี่ ทำนี่ยันเดเลเลยนี่
นี่ให้ไหม
ยามี
ว้าไม้ไม้ฉันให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 ้
ยามี
<laughs>
ว้า เอาวุบสวยพี่วุบพี่วุบแตกพี่วุบแตก
เออ ได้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  ได้ได้
เอ้ยฟินิกฟินิก
ดันกลับดันกลับดันกลับ
กูรันกูรันเฮ้ยเฮ้ยมันมันพาเพื่อนหายมันพาเพื่อนหายเพื่อนไปไหนวะ โอ้ยข้าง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 
วูล์ฟเวอรีน Punisher อืม โอ้ยแย่แล้วไอสัตว์กลับกลับฐานกันกลับถิ่นที่อยู่กัน
หิวหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อย
มามามามีตัวหลัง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 ดูไปดิ มีตัวหนึ่งนะตัวนี้ตัวนี้
สวยสวยมากสวยมากสวยมาก
ฟินิกฟินิก
เจนเจนเจน
เจนโดเจนโด
คนละเจนนะนั้นเจน เออนะไอเจนนั่นแหละเออเออเออ
เจ แมรี่เจนวัสัน
วู้ฮู้วู้ฮู้
เจนมาฟอส
โอ้ย
โฉบโฉบ เดี๋ยวมันไม่มันไม่เจ็บเลย
เฮ้ย
เจ็บ
อุ้ย
เปิดตี
ที่เราเดินเลย
ซิกไคโน
เปิดตี
ไอสเก็ตไอสเก็ต
เพื่อนตาย
ช่วยด้วย
เอาอยู่เอาอยู่
เอ้ยเอ้ยผมยืน
กูชาววิลทรัม
กูจะยืนประจันหน้ากับมึงนี่แหละด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์สเตนเอ้ย เอ้ยเอาไงมึงเอาไงนี่กูดูดกูดูด โอ้
แคบมุมแคบ
มุมแคบคิวยากมุมแคบคิวยาก
มุมอับมุมอับ
โอ้ยโอ้ยกูสู้ตายโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วอันนี้จะตายจริงแล้ว
ตายจริงเพื่อนจะตายจะตาย
อุ้ยก่อเหล็ก
นาทีเดียวนาทีเดียวทุกคนนาทีเดียวนาทีเดียว
ก่อเหล็กอุ้ยดูดอืม
ได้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 
อืม อืม กูยื้อกูยื้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เปิดอันติเพื่อยื้อเว้ย เปิดอันติเพื่อยื้อ
มานี่ไอ้สัตว์ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า
เออเออเออเปิดอันติเพื่อยื้อเคยได้ยินไหม
อุ้ยอุ้ยโอ้โหมันอันติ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 
เออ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 เปิดอันติเพื่อยื้อ
โอ้ยบิสโม
โอ้ย โอ้ย แกนทูเรสโม เออ
เกต
เออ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 เปิดโล่กลางอาณาเขต
สามสิบวิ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 
โอ้ยมันมันมันไม่มีคนตายเลยมันไม่มีคนตายเลยมันจังเลย
จะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย
โอ้ยมัน
เอบอยเอบอยมีอันติใช่ป่ะ
มันจะ
มีมีผมเก็บไปอยู่ ปตีไปดิไปดิ
เอบอย
โอ้ยสวย
อ่า
โอ้กูโดนเจ็บเจ็บ
เออเออเออ โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว
พยายามฮิวอยู่พยายามฮิวอยู่มันได้แค่นี้แล้ววะ
โอ้ ฉันฉันจะเออ
มันได้แค่นี้แล้ววะ มันได้แค่นี้แล้ววะ
โอ้โห
พยายามกันอยู่
กูสู้ตั้งนานกูสู้ตั้งนานกูจะไม่ยอม
ไปเพื่อนไป
โอ้
รวมพลรวมพล
โอ้ยไม่ทันแน่เลยไม่ทันแน่เลย
โอ้ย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  ทัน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 เราต้องเชื่อมั่น เราต้องเชื่อมั่น
ไปอยู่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 เอ้ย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 ผมเข้าแล้ว
ทันเว้ย ไปเร็ว เร็วสวย
อีคิวรอรอ
ผมเข้าแล้วขอฮิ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 วแบบ
ไม่นะ
โอ้ยหลุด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 โดน
ด่วน
stun หมดเลยโดน stun หมดเลยอ๋อ
หมดแล้วเพื่อนหมดเลย
โอ้
มาแล้ว
ดูด ดูดกูดูดกูดูดดูดดูด
มาแล้วดูดไว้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 
ดูอยู่ดูอยู่
โอ้ยจะตายหลัง
ดูดไว้ดูดไว้ดูด
ดูอยู่
หลังหลัง
ไว้ดูดไว้ดูดไว้
ดูอยู่ดูอยู่
หลังสองตัวหลังสองตัว
อือ
หลัง
โอ้ยหลังไม่ไหวหลังไม่ไหวโอ
อืออืออืออื้ออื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 อ
โอ้ไม่โอ้
โอ้
แพ้อ๋อแพ้โอ้ช
ไม่ โอ้ไม่
ิ
อย่าเพิ่งแพ้นะ
โหยืมมาตั้งนานมาแพ้ได้ไงวะ
เอาตอนที่ damage เยอะที่สุดในเกมอะ
โหจะชนะแล้วว่าตะกี้คือแบบดันยับยับเลยทำไมมันพลิกได้วะ
นิดเดียวเองว่า
ลูน่าสโนเล่นไงอะ
ยิงจิ้วจิ้วอ่ะพี่ก็ฮิวอ่ะ
รู้แล้วล่ะไม่เป็นนะ
มันก็ยิงไปก็โดนเพื่อน skill กดกดไปเรื่อยๆจะตาย
โหแล้วมันต้องเอ็ม
จะตายก็กด shift
กด shift มันจะ heal แรงขึ้นแล้วก็ heal ตัวเองแล้วก็
ใช่
damage แรง
อ๋อ
ถ้ากดตัว E ปักไว้ที่ใครแล้วเราไป heal คนอื่นเนี่ยคนที่เราปัก charm ไว้มันจะ heal ขึ้น
โอ้แปลว่าต้องยิงให้โดนนะดิ
มันมันมี aim lock
อ๋อมี aim lock